มากินขนมกันค่ะ สวัสดีค่ะ มากินขนมกันค่ะ ฟอกเค้กรสส้มค่ะ <laughs> ภาษาอีหยังดอกยายก็เอิ้นบ่เป็น ฟอกเค้ก ซอกซอกซอก รสเค้กรสส้มค่ะ อร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ป้าซื้อมาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆเด้อจ้า เพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ แซ่บๆจ้า นี่จ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บๆค่ะ